มากินกล้วยหอมด้วยกันครับผม กล้วยหอมที่บ้านนะครับ ปลูกเองผลิตเองครับผม อร่อยมาก ครับผม มาครับทุกคน ทานกล้วยหอมนะครับ อืม สุดยอดเลยครับ เป็นไงครับ สีเหลืองอร่ามเลย นี่ที่สุกจะจัด นี่ยังไม่จัดครับผม สวนที่บ้านนะครับผม ใครสนใจอยากมาทานก็มาได้นะครับผม บ้านสวนครับผม คุ้งน้ำวนนี่เอง จังหวัดราชบุรีครับผม มาทานกับผมได้นะ ไม่ขายนะครับ <laughs> นี้ให้ทานฟรีด้วยกันครับผม ไม่ขาย นี่ลูกแรกครับผม ไม่รู้จะกินหมดป่ะ อืม ถือว่าโอเคนะครับผม รสชาติดีครับผม กล้วยบ้านเราล้วนๆของแท้แน่นอน อืม ขอโทษนะที่ทำให้เพื่อนหิวด้วย <laughs> แต่มันอร่อยจริงๆครับผม อร่อยมาก อย่างนี้อย่างนี้สุดยอดเลยครับผม นี่กินให้ดูลูกหนึ่งก็พอมั้งนะหรือจะให้สองลูกสามลูกเลย ลูกเดียวก็พอแหละ อืม อร่อยมากครับผม ฮ่าฮ่าชื่นใจ ทายที่ว่าผมจะกินกี่ลูกเนี่ย นี่ลูกแรก ลูกเดียวก็แทบจุกครับผม ไม่ไหวแล้ว ลูกเดียว ลูกเดียว ลูกเดียวไม่ไหวแล้ว ครับผม ขอบคุณมากนะครับที่อุตส่าห์ชมให้จบ กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม จะขอบพระคุณมากๆ คุณติดตามมาผมติดตามไปไม่ต้องกลัว คอมเมนต์ของผมทุกคอมเมนต์มีคุณภาพแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม คล้ายคนเนี่ยหน้าตามีคุณภาพ คอมเมนต์ก็ต้องมีคุณภาพ สวัสดีครับ บ๊ายบาย